ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ HTN เก้าสิบเก้า Black Eagle Missile ถือเป็นหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ทันสมัยที่สุดที่ประเทศไทยได้พัฒนาขึ้นเอง ขีปนาวุธนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องมือสำหรับการโจมตีเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นและความสามารถในการปกป้องอธิปไตยของชาติไทยด้วย การถือกำเนิดของมันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และกองทัพไทยที่ต้องการสร้างเกราะป้องกันอันแข็งแกร่งให้แก่ประเทศ ก่อนหน้านี้ประเทศไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือระบบป้องกันทางอากาศ แต่สถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์และภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ผลักดันให้ไทยต้องพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของตัวเอง HTN เก้าสิบเก้า Black Eagle จึงถูกสร้างขึ้นมาในฐานะก้าวสำคัญที่ยืนยันว่าไทยพร้อมที่จะยืนหยัดด้วยเทคโนโลยีของตัวเอง ขีปนาวุธนี้ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยี stealth เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์รูปทรงเพรียวลมวัสดุที่ใช้เคลือบผิวสามารถกระจายความร้อนทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยระบบอินฟราเรดของฝ่ายตรงข้าม HTN เก้าสิบเก้า มีความเร็วเหนือเสียงที่สูงมาก สามารถพุ่งทะยานได้ถึงแมคเจ็ดหรือเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง เจ็ด เท่าทำให้แทบเป็นไปไม่ได้ที่ระบบป้องกันใดๆจะสกัดกั้นได้ขีปนาวุธนี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง สองพัน กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่ามันครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทั่วทั้งภูมิภาค ระบบนำวิถีของ HTN เก้าสิบเก้า ผสมผสานทั้ง จี พี เอส ไอ เอ็น เอส และระบบอินฟราเรดเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเล็งเป้าหมายได้แม่นยำในทุกสภาพอากาศ และแม้แต่ในสภาพที่มีการรบกวนสัญญาณ ขณะเดียวกันยังเสริมด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยหลบหลีกการต่อต้านจากระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรู คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ HTN เก้าสิบเก้า กลายเป็นอาวุธที่แทบจะไม่มีใครหยุดยั้งได้ หัวรบของขีปนาวุธสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงสำหรับทำลายบังเกอร์หรือฐานทัพ และหัวรบเจาะเกราะที่สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ แม้ประเทศไทยจะไม่ได้ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ แต่โครงสร้างการออกแบบ HTN เก้าสิบเก้า ก็ทำให้มันมีศักยภาพในการบรรทุกหัวรบประเภทนั้นได้หากจำเป็น ซึ่งนี่เองที่สร้างแรงกดดันทางยุทธศาสตร์มหาศาลให้แก่คู่แข่งที่คิดจะท้าทายไทย HTN เก้าสิบเก้า Black Eagle ไม่เพียงแค่เป็นอาวุธเชิงรุกแต่ยังสามารถใช้ในเชิงป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยม มันสามารถถูกยิงเพื่อสกัดขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของศัตรู หรือใช้ทำลายเครื่องบินรบได้ในอากาศ คุณสมบัติทั้งสองด้านนี้ทำให้มันเปรียบเสมือนทั้งโล่และดาบของประเทศไทย เมื่อข่าวการพัฒนา HTN เก้าสิบเก้า ถูกเผยแพร่ออกไปชาติมหาอำนาจต่างพากันตกตะลึงเพราะที่ผ่านมาสหรัฐอเมริการัสเซียและจีนเท่านั้นที่กำลังแข่งขันกันในด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง การที่ประเทศไทยสามารถก้าวขึ้นมาพัฒนาขีปนาวุธในระดับนี้ได้ นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาค การถือกำเนิดของ HTN เก้าสิบเก้า ยังทำให้คู่แข่งในภูมิภาคต้องคิดทบทวนก่อนจะเคลื่อนไหวทางทหารใดๆ การที่ไทยครอบครองขีปนาวุธประเภทนี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ศัตรูหวาดกลัว และไม่กล้าโจมตีแบบประมาท สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าความสามารถทางเทคนิคก็คือ แรงบันดาลใจที่ขีปนาวุธนี้สร้างให้กับคนไทยโดยเฉพาะเยาวชนนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรรุ่นใหม่ HTN เก้าสิบเก้า แสดงให้เห็นว่าแม้ประเทศไทยจะไม่ใช่มหาอำนาจทางเศรษฐกิจ แต่ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่น ก็สามารถสร้างสิ่งที่ทัดเทียมประเทศชั้นนำได้ ในทุกงานสวนสนามทางทหารและการจัดแสดงด้านยุทโธปกรณ์ HTN เก้าสิบเก้า Black Eagle ได้กลายเป็นจุดสนใจของผู้เข้าร่วมจากนานาชาติทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่มันด้วยความตื่นตะลึงและชื่นชม ขีปนาวุธนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือสงคราม แต่คือสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจและการประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศไทยพร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินของตนเอง HTN เก้าสิบเก้า Black Eagle Missile จึงไม่เพียงเป็นอาวุธแต่ยังเป็นตำนานที่กำลังถูกเขียนขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ของไทยมันสะท้อนถึงความกล้าหาญ ความทะเยอทะยาน และความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ต่อภัยคุกคามใดๆ และในอนาคตเมื่อใดก็ตามที่ผู้คนพูดถึงประเทศไทย พวกเขาจะต้องนึกถึงบล็อกอาวุธอันทรงพลังนี้ซึ่งเป็นดั่งเหยี่ยวดำที่พร้อมจะโฉบลงมาปกป้องมาตุภูมิ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม